เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวการบุกอิตาลีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังตูโต้สปอร์ตสื่อดังของแดนรองเท้าบูทได้ออกมารายงานทีเดียวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสามนักเตะในกัลโช่เซเรียอาณเวลานี้ครับประกอบไปด้วยเตโอเอร์นันเดสของเอซีมิลานเฟเดริโก ดีมาโกของอินเตอร์มิลานและก็เอเดสันกองกลางจากอาตาลันตาซึ่งกับรายหลังนะครับเมื่อวานก็มีรายงานไปรอบหนึ่งแล้วมาเริ่มที่เตโอเอร์นันเดสแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเจ็ดปีของเอซีมิลานกันก่อนนะครับที่เหลือสัญญาเพียง สิบแปด เดือนกับทีมปีศาจแดงดำซึ่งตามข่าวนั้นมิลานพร้อมจะปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทันทีครับและแมนยูไนเต็ดก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาเจรจาด้วยด้วยที่เอซีมิลานก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอราวๆห้าสิบล้านยูโรหรือว่าประมาณสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ด้วยกันครับทางด้านอีกหนึ่งแบ็กซ้ายอย่างเฟเดริโก ดีมาโกของอินเตอร์มิลานก็มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดได้ติดตามดูการเล่นมาได้สักพักแล้วก่อนจะมีการสอบถามไปยังทีมงูใหญ่แต่คำตอบที่ได้คือพวกเขาปฏิเสธจะขายแบ็กซ้ายรายนี้ออกมาส่วนทางด้านนักเตะเองก็ไม่อยากจะย้ายออกจากทีมด้วยเช่นกันครับดังนั้นดีลนี้แทบจะตัดทิ้งได้เลยทางด้านดีลสุดท้ายอย่างเอเดสันกองกลางของอตาลันตาตูโตสปอร์ตสื่ออิตาลีนะครับก็เชื่อว่าข้อเสนอประมาณหกสิบล้านยูโรหรือว่าราวห้าสิบสองล้านปอนด์จะทำให้อตาลันตาไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนที่จะปล่อยนักเตะออกมาครับส่วนตัวของเอเดสันเองก็พร้อมจะเปิดรับกับโอกาสครั้งสำคัญในการย้ายทีมมายังพรีเมียร์ลีกด้วยแต่จะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นครับในส่วนคู่แข่งสำคัญของแมนยูไนเต็ดนะครับก็จะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลที่ก็หมายตาดาวเตะรายนี้เอาไว้เช่นกันครับ ไปต่อกันที่รายงานจากทางคอร์ดออฟไซด์กับเรื่องของอเลฮันโดร กานาโชกันนะครับซึ่งรายงานจากสื่ออังกฤษเจ้านี้ก็เผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสจะปล่อยแข้งลูกหม้อรายนี้ออกจากทีมหากว่าได้รับข้อเสนอประมาณหกสิบล้านปอนด์ขึ้นไปซึ่งนี่ก็เป็นการย้ำข่าวลือก่อนหน้าของอีกสื่อก็คือทีมทอล์กที่เคยเปิดเผยเรื่องนี้แล้วเช่นกันนะครับเมื่อสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก่อนด้วยที่คอนออฟไซด์ครับก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะพิจารณาปล่อยอเลฮันโดร กานาโชตั้งแต่ตลาดมกราคมนี้เลยแถมมีการอ้างนะครับว่านักเตะกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรซึ่งก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูเวนตุสและก็อาลฮิลาลของทางซาอุดิอาระเบียครับที่กำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมถึงความพร้อมก่อนเกมลีกวันอาทิตย์นี้นะครับด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธทีมอันดับหกของตารางคะแนนซึ่งอาโมริมครับก็เผยข่าวร้ายก่อนเลยก็คือเมสันเมาท์ที่เจ็บตั้งแต่ต้นเกมกับแมนซิตี้จะต้องพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์และก็ไม่มีกำหนดวันคืนสนามที่ชัดเจนส่วนในรายของวิกตอร์ลินเดเลฟที่เพิ่งเจ็บไปในเกมกับสเปอร์ก็จะพลาดเช่นกันครับในเกมกับบอร์นมัธโดยกับเรื่องนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เมสันเมาท์เจ็บและมันต้องใช้เวลาพักหลายสัปดาห์เลย ผมไม่รู้ว่าวันไหนนะ แต่มันจะเป็นระยะเวลาที่นาน นี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลและคุณต้องเดินหน้ากันต่อไป ผมเองก็ตอบไม่ได้ว่าจะลดอาการบาดเจ็บของเขาลงได้ยังไงบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่ฝ่ายของผมที่ต้องดูแล สิ่งที่ผมทำได้ก็คือช่วยเขา สอนเขาเกี่ยวกับแนวทางการเล่นของเราตอนที่เขาฟื้นฟูร่างกาย ใช้เวลานั้นให้เขาคิดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไป แต่ทว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือเมื่อคุณกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และเราเองก็ไม่มีเวลาฝึกซ้อมตามที่ควร เราต้องเดินทางกันตลอด เรามีเกมการแข่งขัน และก็ลงซ้อมต่อ เราไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งทีม นี่เป็นเรื่องยากลำบากมากในการจะสร้างเกมขึ้นมาใหม่ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาลงสนาม และเมื่อพิจารณาในรายของวิกตอร์ลินเดเลิฟอีกคนหนึ่งที่เจ็บไปในเกมกับสเปอร์ เขาฟื้นฟูร่างกาย เขาลงซ้อมได้ดีมาก เราพยายามจะผลักดันเขา ให้เขาเร่งความเร็วทั้งหมดในแบบที่เขาควรจะทำก่อนกลับมาลงสนาม แต่การลงไปเล่นเกมในสนามจริงมันคืออีกโลกหนึ่งเลยล่ะ การที่นักเตะสักคนหายไปนานมันยากลำบากมากนะ เขาเองก็กำลังพยายามอย่างหนัก ซึ่งก็เหมือนกับในรายของแอนโทนี่ หากว่าพวกเขาพยายามอย่างหนัก เราก็จะช่วยเขาจนถึงที่สุดเช่นกัน ทั้งนี้ครับหลังเมสันเมาท์เจออาการบาดเจ็บรอบนี้เล่นงานอีกทางเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความลงบนโซเชียล ยอมรับนะครับว่ารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุด ซึ่งเมสันเมาท์ครับก็ได้โพสต์เอาไว้ประมาณว่า คำพูดในตอนนี้มันไม่สามารถบรรยายความรู้สึกทั้งหมดของผมได้ว่าผมรู้สึกเสียใจแค่ไหน คุณอาจจะได้เห็นสีหน้าของผมในตอนที่มันเกิดขึ้นแล้ว ผมรู้ว่ามันหมายถึงอะไร จนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆของแมนยูไนเต็ดคุณอาจจะยังไม่รู้จักผมดีมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับประกันได้ก็คือผมจะไม่มีวันยอมแพ้หรือว่าสูญเสียศรัทธาเด็ดขาด ผมเคยพูดสิ่งนี้ไปแล้ว แต่ผมจะมุ่งมั่นทุ่มเททุกอย่างต่อไป เพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ และจะไม่หยุดจนกว่าผมจะไปถึงเป้าหมายเด็ดขาด เรามาต่อกันที่ความเห็นของเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับถึงเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งนี่ก็เป็นการออกมาแสดงความเห็นถึงดาวยิงวัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นครั้งที่สองแล้วของคาร์ราเกอร์ซึ่งอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลรายนี้นะครับก็ยังคงย้ำคำเดิมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะปล่อยแข้งลูกหม้อรายนี้ออกไปได้แล้วครับเพราะไม่ได้สำคัญกับทีมถึงขนาดขั้นจะเสียออกไปไม่ได้อย่างสุดยอดนักเตะในอดีตเช่นเดวิดเบ็คแฮม เวนรูนี่หรือว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดและยิ่งการที่แรดฟอร์ดออกมาให้สัมภาษณ์เชิงกดดันเหมือนย้ายทีมก็ได้ไม่ได้แคร์อะไรแถมเป็นการพูดถึงสโมสรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยยิ่งเป็นการบอกเป็นนัยได้ดีว่าเขาแทบไม่ได้แคร์อะไรแล้วโดยเจมี่คาร์ราเกอร์ครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่า ผมรู้สึกว่าสัปดาห์ก่อนผมพูดเกี่ยวกับมาคัสแรดฟอร์ดไปแล้วรอบหนึ่งและผมก็ขอย้ำตามที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้นั่นคือถึงแม้เราจะพูดถึงเขาบ่อยแต่เขาก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่เก่งถึงขนาดนั้นมันต่างกับเวนรูนี่เดวิดเบคแฮมและก็คริสเตียโนโรนัลโด ผมไม่ติดปัญหาอะไรกับการที่นักเตะจะออกมาตำหนิสโมสรหรอกนะ แต่การที่แรชฟอร์ดออกมาพูดโดยที่สโมสรไม่รู้เรื่อง และก็ทำตัวราวกับจะประกาศว่าขอขึ้นบัญชีย้ายทีม หรืออยากย้ายออกจากสโมสรน่ะ มันถือเป็นการทำให้สโมสรอยู่ในสถานะที่ยากลำบากในด้านการเจรจาถึงเรื่องการย้ายออกจากทีมของเขา ซึ่งหากว่าเขาเชื่อจริงๆว่าเขาอยากที่จะยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป และเขายังอยากจะมีอาชีพการค้าแข้งที่ดีแล้วแล้วก็เขาไม่ควรจะออกมาพูดแบบนั้น เขาควรจะปิดปากเงียบซะ สู้ให้เต็มที่และก็หวังว่าจะได้รับโอกาสอีกครั้งจากผู้จัดการทีม จากนั้นครับเจมี่คาร์ราเกอร์ได้พูดต่อถึงผลงานของอันโตนี่กับซีซั่นที่สามร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขายอมรับว่ายังไงก็ไม่ได้มาตรฐานของทีมระดับแมนยูไนเต็ดเลยสักนิดครับแถมการซื้อด้วยราคาตั้งหนึ่งร้อยล้านยูโรมันให้อารมณ์เหมือนมีการทุจริตเกิดขึ้นภายในสโมสรหรือไม่ด้วยก่อนที่จากนั้นครับทางคาร์ราเกอร์จะเสริมด้วยการชมฟอร์มการเล่นของเลนี่โยโรปราการหลังดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาซึ่งกับประเด็นนี้ครับทางเจมี่คาร์ราเกอร์ก็ได้แสดงความเห็นต่อว่า สำหรับอันโตนี่แล้วผมรู้ดีว่าเขาพยายามทำเพื่อทีมนะแต่ผมเห็นมาตรฐานของปีกในแชมเปี้ยนชิพพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากกว่าอันโตนี่ซะอีกและผมก็ยังอยากจะตั้งข้อสงสัยต่อไปว่าการที่แมนยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าตัวอันโตนี่ตั้งหนึ่งร้อยล้านยูโรนั้นมันมีการคอร์รัปชันหรือว่าทุจริตในสโมสรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ส่วนในรายของเลนี่โยโรผมต้องบอกว่าการได้ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับสเปอร์นี่เป็นหนึ่งในวันที่ผมตั้งตารอคอยอย่างมากการที่จะได้เห็นเลนี่โยโรว่าทำไมเขาถึงมีค่าตัวระดับนั้นว่าเขาจะคุ้มค่าแค่ไหนซึ่งกับสิ่งที่ผมเห็นคร่าวๆนั้นผมคิดว่าเขาอ่านเกมได้ค่อนข้างดีนะมีความเร็วเขาสามารถลดบทบาทของทางซนฮึงมินลงไปได้พอสมควรผมคิดว่าเขามีอนาคตที่ดีเลยล่ะแต่ความคุ้มค่ากับราคาที่แมนยูไนเต็ดจ่ายไปนั้นอาจจะต้องดูสัก หนึ่งถึงสอง ซีซั่นต่อจากนี้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ